ตอนนี้เราได้มีอีกช่องมาอีกช่องแล้ว ซึ่งเพื่อนผมเป็นเจ้าของช่อง สามารถพิมพ์หาได้ YouTube แบบง่ายๆ ถ้าเล็กพิมพ์ดอเด็ก พิมพ์ตามผมนะครับนะ แล้วก็สระอีตัวเล็กด้านล่างไม่เก่งภาษาไทยมากสุด สระอีด้านล่าง แล้วก็อะไรนะ ตัวนี้แหละ ดูตาม YouTube ดูด้านบน แล้วก็ พิมพ์ตามนี้ ตัวเล็กหรือตัวใหญ่ก็ได้นะ แล้วกดค้นหา นี่ฮะนะ ก็จะเจอช่องเพื่อนผมนะ ค่อยกดเข้าไป เป็นเพื่อนผม เพื่อนผมเป็นเจ้าของช่องนะ เพื่อนผมก็จะทำคลิปแบบ อันนี้คลิปที่ตลกที่สุด มาดูคลิปของเพื่อนผมกันดีกว่า เปิดสิ อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้น นี่ก็เพิ่งมาก็ตามคลิปมากเลยนะ ผมพิมพ์ คอมเมนต์เข้าไปคลิปนี้แล้วบอกชื่อผม แล้วก็บอกว่าแอปทาโก้เพื่อนผมก็ดีใจนะเพราะเราเจอกันในแอปทาโก้ตั้งแต่มาปีที่แล้ว ไม่ได้เจอหน้าหลายปี หลายปีไปผ่านไปตั้งปีเดียว เพื่อนผมก็ทำคลิปเกี่ยวกับแบบแนว TikTok นะ แต่พวกคลิปเกี่ยวกับแนว TikTok อันนี้อะไรเนี่ยไม่ได้ดูนานเลย จำได้ละ ก็สามารถไปพิมพ์ค้นหาได้ฮะ เนี่ย ดูตามนี้ฮะ เนี่ยช่องเฮ้ย เนี่ยพิมพ์ตามชื่อช่องเพื่อนผม อันนี้ไม่ใช่ช่องผมนะ เป็นช่องเพื่อนผม นะจ๊ะ นะช่องเพื่อนผมนะ อยากให้ทุกคนไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเขาด้วยนะฮะ เมื่อเขามา คนกดติดตาม35 คนก็ยังน้อยอยู่ หรือมากดติดตามช่องเขาด้วยนะฮะนะ FC ด้วย FC ไปติดตามเขาหน่อย นะ
ซึ่ง